อีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะที่ร้อนแรงไม่แพ้สินทรัพย์ใดในโลกคือ บิตคอยน์ นะคะ บิตคอยน์ เองเนี่ยเปิดศักราชใหม่มานะคะก็ราคาพุ่งขึ้นไป 34,000 ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้ยังคงอยู่ประมาณนั้นนะคะหรือว่า 1 ล้านบาทโดยประมาณต่อบิตคอยน์คำถามคือเราเองนะคะควรจะเข้าไปอยู่ในโอกาสนี้มากน้อยแค่ไหนช้าไปหรือยังตกรถแล้วหรือไม่พูดคุยเรื่องนี้พร้อมกันนะคะกับดร.จิติพล
อืม อืม
พฤกษาเมธานันท์ผู้อำนวยการอาวุโส SCBS CIO บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์สวัสดีค่ะ
ดรสวัสดีครับ
ครับ
ดรครับในแง่ของท่าทีของนักลงทุนณเวลานี้ซึ่งบิตคอยน์เนี่ยขึ้นสูงเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วแตะระดับหลักล้านบาทตอนนี้
ครับ
มีข้อแนะนำว่าท่าทีของพวกเราควรจะเป็นยังไงบ้างครับ
ท่าทีของพวกเราเนี่ยก็ควรจะเปิดรับมากขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับการลงทุนในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะบอกว่า Bitcoin ก็ตื่นเต้นแต่อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากเท่า หุ้นบางตัวของเราเองนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถูกรัฐบาลไหนที่ขึ้นป้ายเตือน
ค่ะ
alert นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อมีแต่ว่าอย่างที่กูรูหลายๆท่านบอกนะครับว่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นทางเลือกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Bitcoin เนี่ยมันมีสภาพคล่องที่ต่ำอาจจะต่ำมากกว่าหุ้นไทยที่เราเคยเห็นกันนะครับแล้วก็ความผันผวนเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากเพราะฉะนั้นจริงๆเราเปิดรับแต่เราค่อยๆทยอยการลงทุนเข้าไปหรือว่าอาจจะมีสัดส่วนในการลงทุนที่น้อยกว่าแต่ว่าเป็นการลงทุนที่ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ครับ
หลายคนถามนะคะว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าบิตคอยน์จะไปต่อหรือไม่จากอะไรเพราะว่าถ้าเราลงทุนในหุ้นยังดูกิจการได้นะคะยังมี
อืม
regulator กำกับแต่บิตคอยน์ไม่มีประเมินยังไงคะ
อ๋อ
เขาบอกว่าวิธีการประเมิน Bitcoin เนี่ยก็มีหลายสำนักนะครับแต่ว่าคนที่น่าสนใจที่สุดซึ่งตอนนี้ก็เด่นดังมากนะครับในวงการบริหารเงินก็คือ ARK Invest นะครับคุณแคทเธอรีน วูดนะฮะเขาก็จะมีการลงทุนที่เกี่ยวกับการ innovation แล้วก็ disruption เขาเคยประเมินไว้นะฮะว่า Bitcoin เนี่ยควรจะต้องมีราคาถึง 150,000 เหรียญภายในปีนี้ปรากฏว่าทะลุไปแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราไปเจอกัน
ค่ะ
300,000 กว่าเขาเปลี่ยนเป้าแล้วตอนนี้ไปเป็น
ค่ะ
500,000 นะฮะ 500,000 เลย 500,000 นี่อาจจะดูเหมือนดูเลขสูงนะฮะแต่ว่าถ้าก็คือบวกจากตรงนี้ไปอีกประมาณ 50% ถามว่ามันมาจากเหตุผลอะไรบ้างเหตุผลหลักเนี่ยอย่างแรกเลยเขาบอกว่าวิธีการคิดของเขาคือโมเดลที่เอา
ค่ะ
Bitcoin มาแทนทองนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยสามารถทำ Market Cap ได้แทนทองสักประมาณ 10% หรือว่ามีคนที่ซื้อมากขึ้นเนี่ยสักประมาณแค่ 10% ของทองเนี่ย Bitcoin เนี่ยขึ้นได้อย่างน้อยถึง 50,000 ถึง 100,000 เหรียญอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือข้อแรกข้อที่2นะฮะก็คือการเป็น global settlement ถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการจับจ่ายใช้สอยกันได้จริงๆเนี่ยราคาพื้นฐานเนี่ยอย่างน้อยๆนะฮะถ้าสักประมาณ 1% ของ settlement เนี่ยต้อง 75,000 ขึ้นไปอาจจะโอเคตอนนี้มัน 300,000 ไปแล้วนะฮะก็บอกว่าสองราคานี้อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากนักนะฮะก็บอกว่าราคาที่3ที่เราเอามาคุยกันก็คือว่าเป็น protect against การยึดทรัพย์ของgovernment นะฮะอันนี้สับสนไหมฮะคือเขาบอกว่าบางรัฐบาลเนี่ยคือ อาจจะมีการเก็บภาษีมากขึ้นหรือว่าบางรัฐบาลเนี่ยสกุลเงินเขาไม่ปลอดภัยคนต้องหนีไปใช้บิตคอยน์นะครับเขาบอกว่าเกิดขึ้นในประเทศ
อืม
emerging market หลายๆที่ที่คนเนี่ยอยากจะหนีภาษีบอกว่า
อืม
อันนี้ถ้าเกิดคนในกลุ่มนั้นย้ายมาใช้รับรองว่า Bitcoin เนี่ยอย่างต่ำคุณต้องเห็น 250,000 นะครับอันนี้คือประมาณแค่ 10% ของคนกลุ่มนั้นเองถ้าเกิด 20% เนี่ย 500,000 เขาว่าถึงแน่นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเป็นการ
ค่ะ
decentralize EM currency นะครับก็บอกว่า EM currency หรือว่า emerging market currency เนี่ยมีหลายสกุลเงินที่จริงๆแล้วไม่ได้รับการยอมรับนะครับในสากลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนย้ายมาใช้ Bitcoin เนี่ยโอกาสที่จะเห็นระดับ 300,000 กว่าถึง 400,000 เนี่ยมีความเป็นไปได้ซึ่งก็ถือว่าเป็น4 thesis ที่เขามองว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะยังอยู่ในกระแสของตลาดในช่วงปี 2021 นี้ครับ
อือฮึ
ครับดรครับผมต้องถามเพิ่มเติมนิดนึงมันดูแล้วอนาคตค่อนข้างสดใสนะแต่ขณะเดียวกันการลงทุนทุกประเภทมันก็มีความเสี่ยงของมันในแง่ปัจจัยเสี่ยงที่อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยได้มีความคำนึงเอาไว้เวลาที่มอนิเตอร์บิตคอยน์คืออะไรบ้างครับ
ครับผมอยากจะให้คำนึงเลยก็คือปัจจัยเสี่ยงกับเหตุผลที่ซื้อเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออันเดียวกันนะครับ
อืม
อืม
ผมจะพูดอยู่เสมอว่าการลงทุนไหนที่คุณไม่เห็นความเสี่ยงเลยเนี่ยมันไม่มีนะครับแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นบับเบิลที่คุณไม่รู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรแต่ว่าความเสี่ยงที่ชัดเจนที่สุดของ Bitcoin ก็คืออย่าง2อย่างที่ผมบอกอย่างหลังนะครับก็คือว่าถ้าสุดท้ายแล้วไม่มีคนใช้จริงๆเนี่ยอย่างประเทศ emerging market ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องจีนนะครับจีนเนี่ยปีนี้แน่นอนผมฟันธงให้ 100% เลยว่าเขาจะต้องมีดิจิตอลหยวนแน่นอนตรงนี้พอเข้ามาแล้วคำถามคือจะมีคนใช้บิตคอยน์ต่อหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจถ้าไม่มีคนใช้เนี่ยศูนย์นะฮะคือความเสี่ยงตรงนี้
อืม อา อืม
ระดับคือไม่ได้อะไรกลับคืนมาข้อ 2ก็คือว่าตอนนี้เราบอกว่าบิตคอยน์ไม่มีใครควบคุมนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครควบคุมอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเรามาลองดูราคาของเดลต้าวันนี้ก่อนว่า
ค่ะ เออ <chuckles>
หลังโดนควบคุมแล้วมันไปไหนนะฮะ
ค่ะ
นี่จะเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังดีๆว่าถ้าเกิดมีการควบคุมขึ้นมาจริงๆนะครับ ผมต้องบอกว่าประมาณ 20% นะครับของ Bitcoin ที่ free float อยู่ในตลาดเนี่ยอันนี้รัฐบาลสามารถควบคุมได้เพราะว่าอยู่ใน custodian ที่รัฐบาลสามารถเรียกได้ซึ่งถ้าหายไปเลยหรือว่าเขาบอกว่าห้ามเข้าถึงเนี่ยไม่รู้ว่าราคา Bitcoin เป็นไงแต่ผมเชื่อว่าคงไม่ถึง 1,000 เหรียญนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังครับ
อืม อืมฮึค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงคนไทยถ้ามองเห็นว่ามีโอกาสอยู่ในช่วงเวลาระยะสั้นนี้นะคะอยากจะเข้าลงทุนจริงๆแล้วเนี่ยมีสินทรัพย์อย่างเช่นกองทุนรวมที่เข้าไปลงทุนในพวก
อืม อืม
Cryptocurrency แบบนี้หรือสินทรัพย์ดิจิทัลมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
จริงๆมีพอสมควรนะครับแล้วก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือว่าสำหรับคนที่ลงทุนในกองทุนนะฮะแล้วก็อยากจะกระจายการลงทุนมาอยากจะแตะเทรนด์ธุรกิจแบบที่เป็น
อืม
innovation มากๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีกองทุนอยู่อย่างเช่นอันที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ของคุณแคทเธอรีนวูดที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ ARK Invest นะครับ Next Gen Internet อันนี้มีการลงทุนที่เป็นBitcoin
อื ม
Trust ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีสัดส่วนการลงทุนที่แตะเข้ามานิดนึงซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มีผู้จัดการกองทุนที่คอย manage ให้ว่า มีการเปลี่ยนแปลงที่ควรจะซื้อหรือควรจะขายแปะเข้ามาด้วยแล้วขณะเดียวกันกองทุนเนี่ยก็จะมีการลงทุนที่เป็น เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Blockchain ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดเรามองว่าโอเค Blockchain นี่คือของจริง Bitcoin นี่อาจจะเป็น bubble นะฮะเราก็สามารถลงทุนในกองทุนนี้ได้ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือคนไทยก็สามารถลงทุนได้ผ่านกองทุนที่ชื่อว่า Tisco Next Generation นะครับ T Next Gen ตรงเนี้ยเขาจะไปลงทุนต่อใน ARK Invest ครับ
อือฮึ
หรือว่าถ้าเกิดเราบอกว่าโอเคฟังแล้วมันเสี่ยงเกินไปเราอยากจะ diversify ไปในการลงทุนที่เป็น innovation หลายๆอย่างนะครับผมก็แนะนำเป็นTMB ESG Inno ซึ่งก็คือ ARK Invest เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีไม่ใช่แค่ FinTech เขาจะมีพวก Genomic นะครับมีพวก การลงทุนอื่นๆไม่ว่าจะเป็น พวกเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เอามาใช้เป็น autonomous นะครับคือรวมเทคโนโลยีหลายๆอย่างเข้ามาอันนี้ก็จะความผันผวนต่ำลงมาหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่ายังน่าสนใจอยู่หรือใครบอกว่าโอเคไม่ได้อยากขนาดนั้นอยากแค่เก็บเงินเฉยๆเนี่ยจากเทรนด์ที่
ค่ะ อืม
ชัดเจนที่สุดก็คือเงินทุนเนี่ยตอนนี้มันล้นโลกนะฮะแล้วเราก็อยากจะเก็บเงินเฉยๆอาจจะลงทุนที่เป็นเพื่อนบ้านของเขานะครับผมก็บอกว่าคุณARK Invest เนี่ยทีมก่อนเขาก็มาจาก Alliance Bernstein นะครับแล้วเราก็ลงทุนในกองทุนที่เป็นปกติก็คือหุ้นแล้วก็บอนด์ใน
อือฮึ
Emerging Market ซึ่งก็กองทุนดีๆของ Alliance Bernstein ก็จะมีนะครับคือ Emerging Market Income นะฮะซึ่งถ้าเป็นนักลงทุนไทยก็สามารถลงทุนได้ผ่านกองทุนของ UOB ที่เป็น Emerging Market Income ครับ
อืมซึ่งทั้งหมดนี้ก็ซื้อผ่าน SCBS ได้ด้วยเหมือนกัน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อาจจะซื้อผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Easy Invest เราก็จะมีผู้จัดการกองทุนหลายๆที่ที่เข้ามาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็มีกองทุนที่เราเปิดเป็น Open Architect กว่า 17 บลจ.ซึ่งก็ทั้ง 3 กองทุนที่พูดมามีหมดครับ
อืมได้ค่ะ
ครับขอบครับ
มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไหมคะสำหรับคำแนะนำช่วงเวลาที่ผันผวนแบบนี้ สภาพคล่องล้นตลาดนะคะ bullish นะคะท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นโควิดก็ระบาดระลอกใหม่แต่วัคซีนก็มาด้วยมีความผันผวนเต็มไปหมดเลย
อย่างแรกเลยที่ เราทำนะครับก็คือเราก็จะถามผู้จัดการกองทุนนะครับแล้วก็ถาม partner ที่เป็น AM ของเราว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการลงทุนช่วงนี้คือทำอย่างไรนะครับทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าในมุมมองของสภาพคล่องที่อยู่ในระดับที่สูงเนี่ยคือการที่เรากลัวมากเกินไปมันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะฮะโอกาสที่จะถึงเป้าหมายเราก็จะน้อยลงเพราะว่าผลตอบแทนมันต่ำวิธีการที่ดีที่สุดอาจจะเริ่มกระจายการลงทุนนะครับไปในสินทรัพย์หลายๆอย่างเมื่อเรากระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์หลายๆอย่างเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกเข้าใจตัวเองนะครับว่าโอเคเราลงทุนแบบนี้เราชอบไม่ชอบนะครับในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้กระทบกับความมั่งคั่งของเรามากนักแล้วสุดท้ายเราก็จะหาทางของตัวเองได้นะครับว่าอยากลงทุนแบบไหนซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดก็คือลองลงทุนหลายๆอย่างดูก่อนแล้วก็เริ่มด้วย
อืม อืม อือฮึ ค่ะ อืม
amount ที่ไม่ต้องเยอะมากนะครับแต่ว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนี่ต้องขอบคุณน้องเฟิร์นเลยนะ
ค่ะ
หลายคนอย่างเช่นนักลงทุนที่อายุมากละ เล่นแต่กองทุนภายในประเทศ
อา
หรือว่าหุ้นเป็นตัวตัวพอมาเจอแบบนี้ฟังเรื่องบิตคอยน์และ
ค่ะ
Cryptocurrency ไม่รู้ไงไปซื้อที่ไหน
เออ
ก็เป็นข้อดีจะได้รู้แต่ชอบมากคือการกระจายเพราะโลกใบนี้มีโอกาสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ ดร.จิติพล พฤกษาเมธานันท์นะคะ ก็มาเล่าให้เราฟังเห็นภาพชัดทีเดียวนะคะว่า บิตคอยน์ได้อานิสงส์จาก 1 ก็คือมีโอกาสนะคะที่จะเข้ามาใช้ซื้อสินทรัพย์จริงได้นะคะ
อืม
2 ก็คือเรื่องของคนส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ
อืม
มีความตั้งใจว่าอยากจะหลบเลี่ยงนะคะ
อืม
ในมิติของการเข้าสู่ระบบนะคะก็เลยไปใช้
อืม
บิตคอยน์ที่ไม่มี regulator มากำกับดูแลอย่างเงี้ยเป็นต้น และสุดท้ายก็คือเรื่องของการตัดตัวกลาง decentralized นะคะ แต่อย่าลืมความเสี่ยงก็มี ถ้าดิจิตอลหยวนมาจริง บ้านเราก็มีนะคะที่กำลังทำเนี่ยดิจิตอลบาทเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าตอนนี้เป็นเฟสทดลองชื่อว่าอินทนนท์นะคะ
อืมอืม อืม
เดี๋ยวต้องลองดูว่าอย่าง Libra ของ Facebook เองนะคะ ที่ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบถ้าเข้ามาจริง บิตคอยน์จะอยู่ตรงไหนนะคะเพราะตอนนี้ถือว่าฮอตฮิตที่สุด
อืม
แต่อย่าลืมว่าก็มี digital currency อื่นๆนะคะ ที่จ่อคอตามมาด้วยเหมือนกัน ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง ความผันผวนมี ก็ต้องดูว่าถ้าเราจะลงทุนนะคะ ก็ไปเลือกตามสัดส่วนที่แนะนำได้เหมือนกันนะคะ